โอเค สวัสดีครับนักเรียนวัดอัมพวาทุกคนนะครับวันนี้เราไม่ได้เจอกันนานนะครับคิดถึงกันหรือเปล่า วันนี้นะครับป .4 มีบทเรียนแรกนะครับในวิชาประวัติศาสตร์มาให้เราได้ศึกษานะครับก่อนเปิดเทอมนะช่วงนี้โควิดแรงนะครับเราต้องแรงกว่าโควิดนะครับอ่ะไป เดี๋ยวพาไปเรียนกันตามมา
โอเคนะครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ ในเรื่องของวิชาประวัติศาสตร์ ในเรื่องของช่วงเวลานะครับ และก็การนับช่วงเวลานะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันนะครับ ก็จะ สอนอะไรที่มันจะให้มันกระชับนะ เข้าใจรวดเร็วนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้ก็ต้องใช้ อะไรที่ทำความเข้าใจกันง่ายๆนะครับ ให้เข้าใจนะครับ มาดูกัน ในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องของเวลาและเหตุการณ์นะครับ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เลยนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้คือเราสามารถนับช่วงเวลาทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษได้นะ 2 อธิบายยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินะครับ โดยสังเขปได้นะ และ 3 แยกแยะประเภทหลักฐานที่ใช้ในการศึกษาประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นได้นะครับ ทีนี้เนี่ยนะในวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของจุดประสงค์ที่1นะครับ นักเรียนสามารถนับช่วงเวลานะครับ ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษได้นะ เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันไปเลยนะครับทำความเข้าใจกันง่ายๆนะ ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ ก็ปรึกษาได้นะทาง LINE นะครับ ทาง Facebook นะส่วนตัวได้นะครับสำหรับนักเรียน โรงเรียนวัดอัมพวานะครับ อ่ะนะเวลาช่วงเวลายุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะครับ นักเรียนจะเห็นภาพนะภาพนี้ครูจำลองขึ้นมานะครับ คือไป หยิบยืมภาพเข้ามานะครับนะ ก็เป็นภาพนะประวัติศาสตร์ ภาพในอดีตของเรานะครับ อันนี้เจดีเป็นเจดีวัดภูเขาทองนะครับ ฝั่งพระนครนะฮะในกรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะ อ่ะทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันเลยนะครับ ว่าในเรื่องของเวลากับประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับมีความสำคัญยังไง ก็คือ 1ทำให้รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นเมื่อใดนะ และทำให้เข้าใจความสัมพันธ์ของเหตุการณ์นะครับได้นะจริงๆแล้วประวัติศาสตร์มีความสำคัญนะครับทำให้เรารู้ว่าเหตุการณ์ตรงนี้นะเกิดอะไรขึ้นนะครับณช่วงเวลานี้แล้วจะนำมา เปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงในปัจจุบันได้อย่างไรนะครับ ก็เอาอดีตมาเรียนรู้นะก็ศึกษาในเรื่องของส่วนของเวลากันนะครับ เรามาดูในส่วนของทศวรรษก่อนนะครับนักเรียนจะเห็นว่าช่องนี้ช่องเล็กๆนะครับ เขียนว่า 10 ปีนะ10 ปีนี้คือการนับช่วงของทศวรรษนะครับ ทศวรรษเนี่ยช่วงของทศวรรษเนี่ยคือช่วงละ 10 ปีนะครับ ช่วงละ 10 ปีนะแล้วการนับแบบรวบยอดช่วงที่ 2 ก็คือช่วงของศตวรรษนะครับ ศตวรรษ นับรอบของมันเนี่ยนะครับ รอบของมันรอบละ 100 ปีนะครับ คือรอบของศตวรรษนะส่วน อีกแบบหนึ่งที่เป็นการนับรวบยอดนะครับ ในส่วนของสหัสวรรษนะครับ เป็นการนับรอบของปีเนี่ยนะ รอบละ 1,000 ปีนะครับนะคือ 1 รอบเป็นการ รวบครับ เอาง่ายๆเลยคือการรวบยอดนะครับ เป็นการ นับช่วงเวลานะครับ แบบ เอาน้อยๆบีบให้มันมาเหลือน้อยๆนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าไอ้ทศวรรษเนี่ยมันคืออะไรนะ นักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้นักเรียนดูด้านล่างนะครับ ทศวรรษนะครับ ทศะนะครับ ทศะเนี่ยแปลว่า 10นะครับ วัดแปลว่าปี รวมกันเป็นว่า 10 ปีนะครับนะคำว่าทศวรรษ นะทศวรรษเวลาในรอบ 10 ปีนะครับ เริ่มนับจากปีที่ขึ้นต้นด้วยเลข0นะเราเริ่มนับจากปีขึ้นต้นด้วยเลข0นะครับ ไปจนถึง9นะครับ0ถึง9เนี่ยนะครับ รอบแรกเราก็จะนับว่า1นะครับ ทศวรรษนะ0ถึง9นะครับ1ทศวรรษ แต่พอมาเป็นรอบที่2นะครับ รอบที่ 2 ก็จะเป็น 10นะครับถึง 19 ก็จะเป็นทศวรรษที่ 12นะเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันนะฮะ ต่อไปในเรื่องของ ศตวรรษนะครับ ศตวรรษสตะนะครับ แปลว่าร้อยนะสตะแปลว่าร้อยนะครับ ส่วนวัดแปลว่าปีนะก็จะได้คำว่า100 ปีนะครับนะก็คือเวลาในรอบ100 ปีนะทำความเข้าใจตามไปเลยนะครับ ต่อมานะ เห็นไหมนะครับ เริ่มนับจากปีที่ขึ้นต้นด้วย 1 ไปจนถึง 100 นะครับเขาเรียกว่าศตวรรษที่1นะถึง1ถึง100 ศตวรรษที่1นะแล้วถ้าศตวรรษที่2ล่ะครับ ศตวรรษที่ 2 ก็เริ่มตั้งแต่ 101 นะครับนะ101 ไปจนถึง 200 เราจะเรียกว่าศตวรรษที่2นะครับทำความเข้าใจตามไปนะ โอเคครับในส่วนที่3นะครับ สหัสสะนะสหัสสะแปลว่า 1,000 นะครับ วัดแปลว่าปีนะครับ รวมกันเป็น 1,000 ปีนะ 1,000 ปีนะครับ ก็คือสหัสวรรษก็คือเวลาในรอบ 1,000 ปีนะครับ เริ่มนับจากปีที่ขึ้นต้นด้วยเลข1นะครับ ไปจนถึงปีที่สิ้นสุดนะครับ ปีที่ 1,000 เนาะนะครับ ดูตามทันไหม นะครับ ทันนะทันแล้วไปต่อกันเลยนะครับนะอย่าให้โควิดแซงเรานะครับ เราต้องแซงโควิดไปนะครับ ไปกันเลย อ่ะทีนี้ อ่ะยังไม่ไปเรื่องใหม่ดีกว่านะครับ เราจะกลับมาพูดในส่วนของ เรื่อง การนับนะครับทศวรรษนะฮะเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างนะครับในการใช้นะครับในการใช้ทศวรรษศตวรรษสหัสวรรษ เมื่อมีคนถามว่านะครับมีคนถามว่าเฮ้ยพ.ศ. 2560เนี่ยมันจะอยู่ใน ช่วงพุทธศตวรรษใดนะเราก็อยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวจะมาบอกนะครับวิธีการ ทำให้มันทราบนะในเรื่องว่าปีนี้เราอยู่ที่ศตวรรษที่เท่าไหร่นะครับเราอยู่ที่ทศวรรษที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เราอยู่ที่ศตวรรษที่เท่าไหร่นะครับในปีนี้เดี๋ยวจะสอนแบบง่ายๆเลยนะครับให้นักเรียนเข้าใจกันแบบง่ายๆไปเลยไม่ต้องไปอะไรมากมายนะเราจะทำความเข้าใจกันและนำไปใช้อย่างเดียวนะครับสิ่งที่เอาไปให้เนี่ยคือสิ่งที่สามารถนำไปใช้ได้นะ
อ่ะ นะเนื้อหาเป็นยังไงบ้างพอเข้าใจไหมแต่ว่ามีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับนะจะมาฝากนักเรียนในเรื่องของการ ที่เราจะทราบว่าตอนนี้เราอยู่ในทศวรรษที่เท่าไหร่นะครับศตวรรษที่เท่าไหร่แล้วก็สหัสวรรษที่เท่าไหร่นะครับมันมีวิธีการง่ายๆนะครับเล็กๆน้อยๆถ้านักเรียนนะครับไม่เข้าใจนักเรียนลองดูตรงนี้นะครับเผื่อจะช่วยนักเรียนได้นะครับลองดู
นะครับเดี๋ยวครูนิวเนี่ยจะมาให้วิธีการลัดนะครับซึ่งเราเนี่ยชอบไปเจอนะครับชอบไปเจอใน บาง ข้อสอบนะครับข้อสอบต่างๆเนี่ยบางทีเราจบป.6 ไปแล้วนะครับเราก็จะไปเจอในข้อสอบเข้าโรงเรียนต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะบอกแนวทางที่นำไปใช้ได้จริงนะครับสำหรับคนที่บอกว่าไม่ชอบอะไรที่ซับซ้อนไม่ชอบอะไรที่เป็นการคำนวณ นะครับจริงๆมีการคำนวณก็มีนะครับใช้การนำไปหารแต่ทีเนี้ยเราไม่ใช้นะครับบางคนบอกว่าไม่ชอบคำนวณไม่เก่งคำนวณนะครับแต่อยากหาเป็นก็คือโจทย์ให้มานะครับ โจทย์ให้นะครับพศ นะครับพศ 2563นะครับ แล้วเขาอยากจะทราบนะครับเขาอยากจะทราบว่าเป็นทศวรรษ ที่ เท่าไหร่นะครับ โดยวิธีการง่ายๆนะครับวิธีการง่ายๆนะครับให้นักเรียนหยิบยกนะครับ3ตัวนี้นะครับมานะครับมาแล้วก็นำไปบวก1นะครับก็จะได้เป็น ได้คำตอบเป็นอะไรครับ257อันนี้คือคำตอบว่าพศ 2563เนี่ยนะครับอยู่ในทศวรรษที่เท่าไหร่นะทีนี้มาเจออีกนะครับมาเจอ คำถามอีกก็คือพศ 2563นะครับเท่ากับ ศตวรรษ ที่เท่าไหร่ นะครับ ให้นักเรียนนะครับนะ เน้นกรอบมันไปเลยนะครับเน้นกรอบ2ตัวหน้านะครับ เน้นกรอบ2ตัวหน้านี้นะครับ แล้วบวก1เข้าไปนะครับเราก็จะได้ว่า2563เนี่ยอยู่ในช่วงศตวรรษที่26นะครับช่วงศตวรรษที่26นะต่อมานะครับต่อมาเป็นพ.ศ. 2563เท่ากับนะครับ เห็นไหม2563นะครับเท่ากับ สหัสวรรษ ที่เท่าไหร่ นะครับ นะ สหัสวรรษก็คือรอบละ 1,000 นะครับรอบ 1,000 นะครับก็หยิบนะครับตัวนี้มานะครับหยิบเลข2ด้านหน้ามานะครับ ทำกรอบมันไว้นะจะได้นะครับจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับแล้วก็บวก1มันเข้าไปก็จะได้ว่าพ.ศ. 2563เนี่ยเท่ากับสหัสวรรษที่3นะครับอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เข้าใจง่ายๆนะครับถ้าใครไม่เข้าใจนะก็มากดฟังซ้ำนะครับดูซ้ำ อันนี้คือวิธีการง่ายๆนะวิธีการง่ายๆเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบการคำนวณไม่ชอบนำไปหา
นะครับเมื่อกี้เราก็ได้เรียนรู้ในทริคนะครับนะเล็กๆน้อยๆนะครับในการ คำนวณในเรื่องว่าตอนนี้เราอยู่ในทศวรรษที่เท่าไหร่นะครับศตวรรษที่เท่าไหร่และสหัสวรรษที่เท่าไหร่ นะครับก็ได้ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับนักเรียนจะสังเกตได้ว่าครูนิวได้ให้สูตรไว้ว่าให้นำเลขนะครับที่บอกไว้มาบวก1นะครับเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวค่อยเอามาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงบวก1แต่น้องๆต้องบวกนะครับนะอันนี้คือวิธีการลัดนะวิธีการลัดนะครับสำหรับคนไม่ชอบคำนวณนะครับโอเคนะเดี๋ยวทีนี้ จะมีนะครับวิดีโอให้พวกเราเนี่ยนะครับชมนะเป็นการ์ตูนนะพวกเราชอบการ์ตูนใช่ไหมเดี๋ยวมีการ์ตูนมาให้ดูนะครับก็ขอบคุณนะครับนะคลิปวิดีโอดังต่อไปนี้นะจาก YouTube นะครับนะเพื่อการศึกษานะครับ
น้องๆ คะ น้องๆ รู้หรือไม่ว่า เวลามีความสำคัญอย่างไร เรื่องราวในแต่ละวันมีความเชื่อมโยงต่อเนื่องกัน การใช้คำบอกช่วงเวลาลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ก็เพื่อให้เรารู้ว่า เหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นเมื่อใด เรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้น เรื่องใดเกิดก่อน เรื่องใดเกิดหลัง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน ย่อมมีผลต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายหลัง เวลาจึงมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของคนเรา ในการศึกษาประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นเรื่องราวของสังคมมนุษย์ในช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้ว ในการบอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์จึงต้องรู้ว่าเหตุการณ์นั้นๆเกิดขึ้นเมื่อใดเพื่อลำดับเรื่องราวได้ถูกต้องเข้าใจความสัมพันธ์ของเรื่องราวและเห็นถึงพัฒนาการหรือความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่ผ่านไป ประวัติศาสตร์จึงมีความสัมพันธ์กับเวลาและเวลาจึงมีความสำคัญต่อการศึกษาประวัติศาสตร์วันนี้เราจะมาเรียนรู้การนับช่วงเวลาที่ใช้ในการเรียนประวัติศาสตร์กันไปติดตามกันเลยค่ะ เช้าวันนี้ที่บอร์ดประกาศของโรงเรียนมีการติดประกาศเรื่องงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเด็กนักเรียนต่างพากันมุงดูป้ายประกาศอย่างสนใจ
งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ครั้งใหญ่ที่สุดในทศวรรษ เอ๊ะ ทศวรรษคืออะไรกันนะ
ที่ห้องเรียนชั่วโมงประวัติศาสตร์
ครูครับ เมื่อเช้าผมเห็นป้ายประกาศเรื่องงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ในป้ายบอกว่าเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในทศวรรษ คำว่าทศวรรษคืออะไรครับครู
ทศวรรษเป็นคำที่ใช้บอกช่วงเวลาค่ะ เป็นคำถามที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากเลยค่ะวิน ก่อนที่ครูจะอธิบายถึงความหมายของทศวรรษ ครูขออธิบายถึงเรื่องการนับช่วงเวลาก่อนนะคะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร การบอกเล่าเหตุการณ์จะมีคำที่ใช้ในการบอกช่วงเวลามากมายทั้งการบอกเวลาที่เฉพาะเจาะจงเช่นวันนี้พรุ่งนี้เมื่อวานนี้ปีนี้ปีหน้าปีที่แล้วหรือวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2550 ที่นักเรียนได้ทำการเลือกตั้งประธานนักเรียนกันและกล่าวถึงช่วงเวลาแบบกว้างๆที่ไม่ระบุเวลาแน่นอนเช่นการบอกช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ นอกจากการใช้พุทธศักราชหรือคริสตศักราชเพื่อบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา1ปีแล้วสำหรับการนับช่วงเวลาที่ยาวนานจึงได้มีการกำหนดช่วงเวลาออกเป็น10ปี100ปี 1,000 ปีเรียกว่าทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ
10 ปี ทศวรรษ 100 ปี ศตวรรษ 1,000 ปี สหัสวรรษ แล้วหมายความว่ายังไงครับ
ทศวรรษหมายถึงช่วงเวลา 10 ปี การนับทศวรรษนิยมใช้บอกช่วงเวลาทางคริสตศักราชเป็นหลัก โดยนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วย 0 เป็นปีแรกของทศวรรษ แล้วนับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลข 9 ตัวอย่างเช่น ทศวรรษที่ 20 นับตั้งแต่คริสตศักราช 2020 ไปจนถึงคริสตศักราช 2029 ดังนั้นทศวรรษ 2020 จึงเป็นช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช 2020 ไปจนถึงคริสตศักราช 2029 แต่ในปัจจุบันนิยมใช้คำว่าทศวรรษในการบอกช่วงเวลาทางพุทธศักราชด้วย เช่น คำกล่าวว่านักอุตุนิยมวิทยาคาดว่าในทศวรรษที่ 50 ประเทศไทยจะมีน้ำท่วม ซึ่งหมายถึงช่วงเวลาระหว่างพุทธศักราช 2550 ถึงพุทธศักราช 2559 มีใครจะถามเรื่องทศวรรษเพิ่มเติมไหมคะ เอาล่ะ ถ้าเข้าใจแล้ว ป้ายงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ที่วินถามครู หมายความว่าอย่างไร
หมายถึงงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ที่จัดขึ้นในครั้งนี้เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาครับ ผมจำได้ 100 ปี ศตวรรษ เพราะฉะนั้นศตวรรษหมายถึงช่วงเวลา 100 ปีใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เก่งมาก แต่การนับศตวรรษนั้นจะมีข้อแตกต่างจากการนับทศวรรษค่ะ การนับศตวรรษเริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วยเลข 1 และสิ้นสุดที่ 100 การนับช่วงเวลาเป็นศตวรรษนิยมใช้ทั้งการบอกช่วงเวลาทางพุทธศักราชและคริสตศักราช ศตวรรษของพุทธศักราชเราจะเรียกว่าพุทธศตวรรษ นับจากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว1ปี เป็นปีที่1ไปจนถึงปีที่100 เป็นพุทธศตวรรษที่1เรามาลองนับช่วงเวลากัน เมื่อพุทธศตวรรษที่1หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช1ถึงพุทธศักราช100 พุทธศตวรรษที่26หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช2501ถึงพุทธศักราช2600 นักเรียนคะ ถ้าเราอยู่ในช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช 3001 ถึงพุทธศักราช 3100 เราจะนับช่วงเวลาเป็นพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่คะ ใครตอบได้บ้าง
ผมครับ พุทธศตวรรษที่ 31 ครับ
เก่งมากค่ะโจ๊ก สำหรับศตวรรษของคริสตศักราชเราจะเรียกว่าคริสตศตวรรษ คือนับจากปีที่พระเยซูประสูติเป็นปีที่1ไปจนถึงปีที่100เป็นคริสตศตวรรษที่1เมื่อคริสตศตวรรษที่1หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช1ถึงคริสตศักราช100คริสตศตวรรษที่21หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช2001ถึงคริสตศักราช2100 ขณะนี้เราอยู่ในคริสตศตวรรษที่เท่าไหร่คะ คริสตศตวรรษที่ 21 ค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อมาการนับช่วงเวลาสหัสวรรษซึ่งหมายถึงช่วงเวลาในรอบ 1,000 ปี เริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นด้วยเลข 1 ไปจนถึงปีที่ 1,000 เป็นสหัสวรรษที่ 1 การนับช่วงเวลาสหัสวรรษของพุทธศักราชนับจากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว1ปี เป็นปีที่ 1 ไปจนถึงปีที่ 1,000 เรียกว่าสหัสวรรษที่ 1 ของพุทธศักราช ตัวอย่างเช่น สหัสวรรษที่ 1 ของพุทธศักราช หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช 1 ถึงพุทธศักราช 1000 สหัสวรรษที่ 2 ของพุทธศักราชหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช 1001 ถึงพุทธศักราช 2000 โอ้โห ช่วงเวลาของสหัสวรรษนานจังค่ะครู ตั้ง 1,000 ปี ใช่แล้วค่ะ เม เราสามารถใช้คำต่างๆ ตามรอบช่วงเวลาในการนับของคำนั้นๆ ค่ะ แล้วถ้าเป็นสหัสวรรษที่ 4 ของพุทธศักราช เราจะนับช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราชอะไรคะ หนูตอบได้ค่ะ สหัสวรรษที่ 4 ของพุทธศักราช คือเริ่มตั้งแต่พุทธศักราช 3001 ถึงพุทธศักราช 4000 ถูกไหมคะครู ถูกต้องจ้า เก่งมากค่ะ ต่อมาการนับช่วงเวลาสหัสวรรษของคริสตศักราช นับจากปีที่พระเยซูประสูติเป็นปีที่ 1 ไปจนถึงปีที่ 1000 เรียกว่า สหัสวรรษที่ 1 ของคริสตศักราช ตัวอย่างเช่น สหัสวรรษที่ 1 ของคริสตศักราชหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช 1 ถึงคริสตศักราช 1000 สหัสวรรษที่ 2 ของคริสตศักราชหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช 1001 ถึงคริสตศักราช 2000 นั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อครั้งที่เริ่มคริสตศักราชปี 2000 ที่ผ่านมา ทั่วโลกต่างร่วมกันเฉลิมฉลองสหัสวรรษที่ 2 กันอย่างยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ ทั้งนี้นักเรียนเข้าใจการนับช่วงเวลากันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ค่ะคุณครู เป็นอย่างไรบ้างคะ น้องๆเข้าใจความหมายและช่วงเวลาของทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษได้อย่างถูกต้องแล้วนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ก่อนจากกันมาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันก่อนค่ะ ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่ เรามาทดสอบความเข้าใจเรื่องการนับช่วงเวลากันดูนะคะ โดยให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อ 1 ช่วงเวลา 10 ปีเรียกว่าอะไร 2. ช่วงเวลา 1,000 ปี เรียกว่าอะไร 3. พุทธศตวรรษเริ่มต้นเมื่อใด ข้อ 4 ช่วงเวลา 100 ปีเรียกว่าอะไร ข้อ 5 พุทธศักราช 4021 อยู่ในช่วงเวลาสหัสวรรษใด เรามาดูคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะคะ ข้อ 1 ช่วงเวลา 10 ปี เรียกว่าทศวรรษ ข้อ 2 ช่วงเวลา 1,000 ปี เรียกว่าสหัสวรรษ ข้อ 3 พุทธศตวรรษเริ่มต้นเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว1 ปี ข้อ 4 ช่วงเวลา 100 ปี เรียกว่าศตวรรษ ข้อ 5 พุทธศักราช 4021 อยู่ในช่วงเวลาสหัสวรรษ 5 เมื่อน้องๆเข้าใจความหมายของการนับทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษกันแล้ว ในคาบเรียนต่อไป เราจะมาทำความรู้จักกับคำเหล่านี้มากขึ้น ด้วยการหัดอ่านบทความหรือประกาศที่มีคำเหล่านี้กันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
นะเป็นไงกันบ้างครับ บอกแล้วเห็นไหม การเรียนไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อนะครับ ถ้าทำให้มันสนุกนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวจะฝากแบบฝึกหัดนะครับ และใบงานนะจะให้นักเรียนนะครับ ได้ลองทำนะครับในเรื่องของการนับช่วงเวลานะครับ ทศวรรษ ศตวรรษ และก็ศตวรรษนะครับ จบคลิปนี้นะครับครูขอไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ